ติ๊กสารภาพรู้รหัส ATM แอบกดเงินผัว 500,000 ใช้หนี้บ่อน ศรรามไม่รู้เรื่องไปโรงพัก จากกรณีที่พระเอกหนุ่มศรรามเดินทางไปลงบันทึกประจำวันหลักฐานที่สน.สุทธิสารหลังพบว่าเงินในบัญชีของธนาคารตนเองหายไปเกือบ 500,000 บาท ต่อมาธนาคารกสิกรไทยได้ออกหนังสือชี้แจงว่าจากการตรวจสอบข้อมูลการทำรายการพบเป็นการทำรายการผ่านเครื่อง ATM กล้องวงจรปิดจับภาพคนใกล้ตัวของหนุ่มศรรามเป็นผู้ทำรายการ ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติของระบบธนาคารแต่อย่างใด กรณีนี้ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากสงสัยว่าใครคือคนใกล้ตัวของศรรามที่กดเงินของพระเอกไปเกือบ 500,000 บาท ล่าสุดเราก็ได้รู้ความจริง สาวติ๊กกนิษฐรินทร์ได้ออกมาเปิดใจกรณีเตียงหักกับพระเอกดัง และได้ยอมรับว่าเป็นผู้กดเงินออกจากบัญชีของศรรามไปจริง โดยนำเงินไปใช้หนี้การพนัน โดยติ๊กได้บอกว่ายอมรับค่ะว่าเล่นพนัน แต่หนูหาเงินคืนเขาไม่ได้ในเวลานั้น หนูหายืมคนรอบข้างทั่วไปก่อน ไม่รู้จักกู้ กู้ที่มีดอกแพง20%หนูไม่รู้ หนูยืม แต่ช่วงนั้นเขาไม่ให้ยืม เขาเอาไปบอกพี่หนุ่ม แต่ครั้งนี้ขอให้เร่งรัดการเอาหนี้คืน คนละแสนสองแสน หนูเลยต้องใช้วิธีกดเงินของพี่หนุ่มไป เพราะหนูรู้รหัส ATM พี่หนุ่มอยู่แล้ว หนูถอนออกไปเองค่ะ พี่หนุ่มรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ วันนั้นที่หนูกดเงินไปครั้งละแสนสองครั้ง และ 50,000 สองครั้ง ไม่น่าจะถึง 500,000 ค่ะ เต็มที่เลยประมาณ 400,000 ได้ แต่ไม่ถึง 500,000 แน่นอน ทุกอย่างได้คุยกับพี่หนุ่มหมดแล้ว ขั้นตอนแรกเคลียร์กันจบแล้ว พี่หนุ่มน่าจะไม่รู้ตอนไปหาหลักฐานที่สถานีตำรวจ เพราะวันที่พี่หนุ่มเดินทางกลับมาบ้าน พี่หนุ่มบอกว่าตังหาย หนูก็บอกว่าอยู่ที่หนูเอง หนูเป็นคนเอามาเอง และสิ่งที่หนูพูดในวันนั้น มีอีกคนในห้องได้ยิน พี่หนุ่มก็ทำเหมือนได้ยิน แต่ไปดำเนินคดี แต่ไม่เป็นไร ติ๊กกนิษฐรินทร์กล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ